ไม่
เดี๋ยว
จะพอใจ
ห้ามร้องเพลงตอนกินข้าวลูก
ทำไมอะครับแม่
อ้าวถ้าใครร้องเพลงตอนกินข้าวอ่ะจะได้เมียแก่
เหรอครับ
อย่านะลูกนะ เม็ดอยู่ไหนอะ คายออกมาเลยกินแตงโมต้องคายเม็ด
ทำไมอะ
เอ้าถ้าไม่คายก็ไปอยู่ในท้องแล้วมันก็เกิดต้นแตงโม ลูกอ่ะคาย
แม่ครับอะไรอ่ะฝนตกเห็นมีเขาเรียกอะไรแม่
เอ้ยลุง
น้ำลูก
ลูกเอานิ้วชี้ลุงไม่ได้เดี๋ยวนิ้วกุด
เราต้องทำไงอะครับแม่
เอานิ้วจิ้มก้นมาดมหน่อยนี้
คุณ ไม่ถึงขนาดนั้นนะ คุณเคยเชื่อคำโบราณไหม
นี่คนเฒ่าคนแก่ปู่ย่าตายายเขาก็สอนมาแบบนี้เวลาเอานิ้วชี้ลุงอ่ะต้องเอานิ้วจิ้มก้นแล้วก็มาดมนิ้วจะได้ไม่กุดไงคุณ
มันไม่ใช่งั้นคุณมันเป็นกุศโลบายคนสมัยก่อนอย่างเช่นกินข้าวร้องเพลงเนี่ยมีเมียแก่ไม่ใช่เขากลัวเรานี่ข้าวติดคอเขาห้ามร้อง
นี่คุณจะไม่เชื่อฉันได้ยังไงคุณกับฉันอะห่างกันตั้ง10 ปีเพราะฉันอะ ร้องเพลงตอนกินข้าวถึงได้คุณเป็นสามีนี่ไง
บังเอิญมากกว่า
คุณไม่เชื่อก็เรื่องของคุณ
อะไร
อุ๊ย ก้มมาหน้ามานี่ก้มหน้ามานี่ คุณเป็นตากุ้งยิง คุณไปแอบดูผู้หญิงที่ไหนโป๊มาคุณกำลังนอกใจฉันใช่ไหมคุณ
เดี๋ยวสรุปไอ้คำสอนต่างๆเนี่ยคุณเชื่อ
มันเรื่องจริงฉันเชื่อมาตลอดและมันก็เป็นจริงคุณกำลังจะมีชู้
ผมอยู่บ้านตลอดจะมีชู้ที่ไหนคุณคุณก็พูดไปเรื่อยอ่ะ
ไม่รู้แหละ บอล เอานิ้วจิ้มก้นหรือยัง
ทำไมอ่ะ
จิ้มแล้วก็รีบมาดมลูกจะได้ไม่นิ้วกุดไงลูก เนี่ยเวลาลูกชี้แบบนี้ชี้เมื่อกี้เอามาจิ้มเลย
แม่ก็ชี้อ่ะ
เอา ตายแล้วแม่เผลอ
ต้องทำไงอ่ะ
จิ้มก้นสิลูก
เดี๋ยวคุณ
คุณอะไรของคุณเนี่ย
พอแล้วโอ้ตาย
แล้วต้องทำไงต่อ
ก็มาดมเนี่ย
คุณไปสอนลูกอย่างนั้นได้ยังไง
คุณถ้าคุณไม่จิ้มก็เรื่องของคุณดิ
ก็ผมไม่ได้ชี้อ่ะ
พ่อแตงโม
เอามือไหนหยิบไปลูก
เนี่ย
เอาสารอาหารเย็นกู
อย่าชี้นะลูกนะ
พ่อแตงโม
พ่อกินแตงโมไม่ได้แล้ว เบาหวาน
จะฉากอะไร จะฉากอะไรในชีวิตก็คิดให้มันเป็นเรื่องตลก จะฉากอะไร จะฉากอะไรในชีวิตก็คิดให้มันเป็นเรื่องตลก